และแล้วก็มาถึงฤดูเห็ดอีกหนึ่งรอบค่ะ บ้านขวัญเอิ้นเห็ดปวก บ้านหมู่เจ้าเอิ้นเห็ดหยังจ้า นางเอกของข้อยหลอยไปเก็บเห็ดมาจ้าทุกคนจ้า มาถึงก็มาเอาขี้ดินออกก่อนนะคะ แล้วก็ตัดขา หลังจากนั้นเฮาจั่งไปเฮ็ดเมนูกัน บ่ว่าจะเป็นต้ม เป็นแกง เป็นผัดก็แซ่บเบิดค่ะทุกคน แม่ไปหาเก็บมาจากในป่าใกล้ๆ บ้านนี่แหละจ้า ไปไกลบ่ได้ ปวดขา ก็เลยปั่นจักรยานไปนะคะ อยู่ป่าข้างบ้าน แม่สิไปเคลียร์เบิ่งเห็ดก่อนเด้อว่าซั้น ไปก็ได้กลับมาอีหลี ล้างแล้วก็ได้ประมาณเต็มกะละมังอันนี้แหละจ้าทุกคนจ้า ช่วงนี้หลังจากที่ฝนตกแล้วแดดออก เห็ดก็จะออกตามนะคะ ผู้ใดที่อยู่ตามโคกตามป่าก็ลองไปหาเบิ่งเด้อ ก่อนหน้านี้จะเป็นเห็ดขมนะคะ ต่อมาก็จะเป็นเห็ดระโงก แล้วก็นี่แหละเห็ดปวก บ้านไทเจ้าเอิ้นเห็ดอิหยังกันก็บ่รู้เนาะ แต่ว่าสกลนคร อำเภอกุดบากนี่เอิ้นเห็ดปวกเด้อจ้า แล้วๆ เอาไปล้าง เสร็จแล้วก็ได้เวลาเฮ็ดเมนู คิดหยังบ่ออกแกงค่ะ หวานแซ่บคักจ้าทุกคน มาเด้อ กินข้าวแลงนำกันจ้า แซ่บๆ